DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน The Good Dinosaur ผจญภัยไดโนเสาร์เพื่อนรัก ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ 65 ล้านปีที่ผ่านมา ได้มีดวงดาวมากมายกำลังลอยลิ้วอยู่ในอวกาศที่แสนมืดมิดแต่แล้วพวกมันก็เกิดชนกัน จนทำให้ดาวดวงหนึ่งได้พุ่งมาที่โลก และที่ดาวโลกตอนนี้ก็มีไดโนเสาร์มากมายอาศัยอยู่ โดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ความบรรลัยจะมาถึงแล้ว ไออุกกาบาตยักษ์นั้นก็ได้พุ่งมาอย่างเร็ว และมันก็ซิ่งพ้นโลกไปเลย แล้วมึงจะเล่าเพื่ออะไรวะเนี้ยและเรื่องราวก็ได้ผ่านหลังจากนั้นมาหลายล้านปีโลกที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆนานาชนิดที่หุบเขาแห่งหนึ่งมันมีชื่อว่าภูผากงเล็บได้มีไดโนเสาร์สีเขียวตัวใหญ่ใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พวกเขาทำสวนทำไร่ทำนาด้วยแหละเฮ้ยยะไดโนเสาร์ทำไรไว้เฮ้ยไดโนเสาร์ผัวเมียคู่นี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและอยู่มาวันหนึ่งลูกของเขาทั้งสองได้ฟักตัวออกมาโดยตัวแรกที่ออกมาเป็นไดโนเสาร์จอมซนที่มีชื่อว่าลิบบี้ส่วนตัวที่สองไอไดโนเสาร์จอมห้าวก้าวร้าวแทนพ่อที่มีชื่อว่าบัฟและตัวสุดท้ายไข่ใบใหญ่ที่สุดมันออกมาเป็นตัวเล็กกระจ้อยไร่และมันก็เป็นไดโนเสาร์ขี้กลัวผอมแห้งแรงน้อยพี่แกมีชื่อว่าอาโลนี่เลยครับพระเอกของเราใส่ที่รีบจังอะบ่าวแถมอาโลมันก็อ่อนแอมากๆเลยล่ะครับพ่อและแม่ของทั้งสามได้มาแนะนำให้รู้จักกับที่นี่ว่าที่นี่คือไร่ของเรานะลูกและพวกเราก็จะดูแลมันอย่างดีหลายปีผ่านไปทั้งสามก็โตขึ้นแล้วล่ะลิปปี้และบัฟก็แข็งแรงเหมือนไดโนเสาร์ทั่วไปช่วยพ่อแม่ของพวกเธอทำงานอย่างขันแข็งส่วนพระเอกของเรานั้นล่ะเหรอผอมแห้งแรงน้อยเหมือนเดิมล่ะครับอาโลก็ได้ช่วยแม่ของเขาไปให้อาหารไก่พี่แกนั้นกลัวที่จะเข้าไปในกรงไก่นั้นมากและจู่ๆอาโลก็ถูกไก่ไล่ด้วยล่ะครับช่วยหนุ่ยด้วยจนเขานี่เกือบตกแม่น้ำไปเลยดีนะพ่อของพระเอกมาห้ามไว้ทันและพี่แกก็ได้บอกว่าแม่น้ำนั้นไม่ใช่อะไรที่ไปเล่นซนได้นะลูกนะโดยตอนนี้พวกเขากำลังเก็บตุนอาหารเอาไว้เพื่อเก็บไว้กินในตอนหน้าหนาวล่ะครับแต่มันก็มีไอ้ตัวตะกละที่คอยมาขโมยอยู่ตลอดเลยพวกเขาก็เลยสร้างแท่นเก็บอาหารขึ้นมาล่ะครับและแล้วพ่อและแม่ของอาโลนั้นก็ได้ประทับรอยเท้าในที่เก็บอาหารนั้นด้วยทั้งสามก็จะเอาด้วยสิแต่เฮนรี่พ่อของทั้งสามคนก็ได้บอกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะถ้าอยากประทับเท้านั้นต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่าตัวเราและสักวันลูกๆก็จะมีรอยเท้าเป็นของตัวเองแน่นอนอาโลมันก็มีกำลังใจเลยสิวันเวลาผ่านไปบัฟก็ช่วยพ่อแม่ของเขาถางป่าจนเขาได้ฝากรอยเท้าได้แล้วล่ะส่วนลิบบี้ก็ช่วยครอบครัวทำไร่ทำนาจนเธอมีรอยเท้าด้วยเช่นกันส่วนพระเอกของเราก็ยังโดนแม่ไก่ไล่ยิกอยู่เลยล่ะครับแต่อาโลก็ยังไม่ยอมแพ้เขานั้นต้องการมีรอยเท้าเป็นของตัวเองให้ได้แต่เขาก็โดนบัฟแกล้งแถมมันก็บอกด้วยว่าอาโลนั้นก็คือตัวถ่วงของทุกๆคนจนทำให้พระเอกของเราโมโหมา และพี่แกก็ได้บอกว่าช่างมันเถอะเขาไม่อยากได้รอยเท้าโง่ๆนั้นหรอกและพี่แกก็เดินหนีทุกคนไปเลยในคืนนั้นเองพ่อของพระเอกก็ได้ชวนอาลูออกไปกลางดึกครับอาลูก็ถามพ่อของเขาเลยว่าเราจะไปไหนกันหรือพ่อและแล้วพ่อของพี่แกก็ได้พามาที่ทุ่งของหิ่งห้อยแถมมันก็มีเยอะมากๆเลยเว้ยไฮยาสวยมากๆเลยเธอพ่อของอาลูก็ได้สอนพระเอกด้วยว่าเมื่อเราก้าวข้ามผ่านความกลัวเราก็จะเห็นความงดงามอีกด้านนะรู้ไหมส่วนพระเอกของเรานั้นอยากมีรอยเท้าเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งพ่อของอาโลก็ได้ให้งานใหม่กับพี่แกโดยให้อาโลนั้นคอยจัดการกับไอ้ตัวตะกละให้พ้นไปจากที่เก็บเสบียงนี้และถ้าจับมันได้เมื่อไรก็ให้ฆ่ามันทิ้งไปเลยและถ้าไอ้ตะกละตัวนั้นซีแงแกไปอาโลของเราก็จะมีรอยเท้าเป็นของตัวเองทันทีว่าแล้วอาโลก็ตั้งใจเฝ้าเวรยามเพื่อรอที่จะจัดการไอ้หน้าสุดดีตัวนั้นเลยและแล้วเสียงกับดักก็ดังขึ้นพระเอกของเราก็ตกใจเลยสิมันโดนจับแล้วหรือเนี่ยอาโลก็ได้เข้าไปดูปรากฏว่าไอ้ตะกละมันคือมนุษย์ไว้แถมมันก็ดุมากเลยอาโลก็จะฆ่ามันแล้วล่ะแต่ด้วยความที่พี่แกสงสารมันอาโลก็เลยปล่อยมันออกจากกับดักนั้นและมันก็วิ่งหนีไปเลยครับทำให้พ่อของพี่แกนั้นโกรธมากๆเลยทำไมปล่อยมันไปล่ะเนี่ยอาโลก็โดนพ่อต่อว่าอย่างหนักและเขาก็จะพาพระเอกของเราตามไอ้ตะกาตัวนั้นไปเพื่อที่จะจัดการมันและตอนนั้นฝนมันก็ตกครับแถมพวกเขาก็ออกจากเขตบ้านแล้วด้วยอาโลก็กลัวที่จะหลงทางมากพ่อของเขาก็เลยบอกไปว่าตราบใดที่เราเจอแม่น้ำเราก็จะหาทางกลับบ้านได้แต่ระหว่างทางนั้นมันเป็นทางที่ลาดชันและทรหดมากเลยครับทำให้พระเอกของเราหกล้มจนเดินต่อไม่ไหวแล้วล่ะพ่อของเขาก็เลยขอโทษพระเอกเลยเพราะว่าเขานั้นอยากให้อาโลก้าวข้ามผ่านความกลัวแค่นั้นเองครับและทั้งสองก็คิดที่จะกลับบ้านแล้วล่ะแต่แล้วน้ำในลำธารมันก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหายพ่อของอาโลก็ให้พระเอกขึ้นไปยังที่สูงเลยและตอนนั้นเองน้ำป่าก็พุ่งมาอย่างเร็วและมันก็ได้พัดพ่อของอาโลหายไปต่อหน้าต่อตาพระเอกเลยล่ะครับไม่นะพ่อ หลังจากวันนั้นที่ครอบครัวนี้ได้เสียหัวหน้าครอบครัวไปทำให้แม่ของอาโลต้องทำงานอย่างหนักจนเธอเริ่มไม่ไหวแล้วล่ะครับอาโลนั้นก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของใครพี่แกก็เลยทำงานอย่างหนักด้วยแต่แล้วเขาก็ได้มาเจอกับไอ้มนุษย์ดาส้นตีนนั่นอีกแล้วมันก็ได้มาแอบแดกของในคลังอาโลก็โทษมันเลยว่าพ่อของฉันคงไม่ตายหรอกถ้าไม่ใช่เป็นเพราะแกนะรู้ไหมและแล้วทั้งสองคนก็ตกแม่น้ำไปเลยอาโลก็โดนน้ำซัดไปอย่างแรงและพี่แกก็โดนอัดเข้ากับโขดหินจนสลบไปและพอตื่นขึ้นมาอีกทีอาโลก็ได้รับบาดเจ็บแถมเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าที่นี่มันคือที่ไหนและอาโลก็ได้เจอกับไอ้เด็กหน้าส้นตีนนั้นอีกครั้งพระเอกก็พยายามที่จะไปอัดมันแกทำพ่อของฉันตายรู้ไหมนะอีดอกแต่เด็กคนนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับอาโลก็ได้ขึ้นมาบนยอดเขาพี่แกก็ไม่รู้เลยครับว่าที่นี่คือที่ไหนแถมหาทางกลับบ้านก็ไม่ได้ด้วยแต่อาโลก็ได้นึกถึงคำของพ่อเขาว่าเมื่อไหร่ที่หาแม่น้ำเจอเจ้าก็จะหาทางกลับบ้านได้อาโลก็เลยเดินตามแม่น้ำนั้นมาและได้เหยียบเข้ากับลูกอะไรสักอย่างหนึ่งและได้เห็นต้นของมันด้วยแหละพี่แกก็จะไปแดกมันเลยครับแต่ทำยังไงก็ไม่ได้แดกอยู่ดีแถมพระเอกก็ดันตกหินจนทำให้หินอันนั้นทับขาเขาจนไปไหนไม่ได้อีกด้วยอาโลก็พยายามหนีตะเกียกตะกายออกจากที่นั่นให้ได้แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ก็ออกไปไม่ได้เลยล่ะครับพี่แกก็นอนไปในคืนนั้นด้วยความกลัวและในวันรุ่งขึ้นเขาก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าขาของเขานั้นออกมาได้แล้วเพราะว่ามีคนมาขุดให้ไงล่ะใครมาช่วยเราวะเนี่ยอาโลก็เดินเรื่อยๆมาเรียงๆตามแม่น้ำนั้นไปแต่ฝนก็เกิดตกครับพี่แกก็เลยสร้างที่หลบฝนเป็นของตัวเองด้วยกิ่งไม้แต่แล้วมันก็มีอะไรบางอย่างกำลังพุ่งมาหาเขามันก็คือไอ้ตัวตะกะหน้าส้นตีนนั่นไว้มันได้เอากิ้งก่าตัวหนึ่งมาให้อาโลแต่อาโลก็ไม่สนใจครับพอฝนหยุดตกมันก็ได้เอาแมลงตัวยักษ์มาให้พระเอกอีกตัวแต่อาโลก็ยังไม่สนใจอยู่ดีมันก็เลยแดกให้ดูซะเลยคือมันอยากจะเอาอาหารมาให้พระเอกอะไรเงี้ยและแล้วมันก็ได้เอาผลไม้มาให้พระเอกอาโลก็ได้แดกสมใจอยากแล้วล่ะครับแถมอาโลก็ได้ขอให้หาผลไม้เพิ่มมาอีกด้วยไอ้มนุษย์ตัวน้อยก็ได้ปีนขึ้นไปบนหน้าผาแห่งหนึ่งอาโลก็ตามมันไปด้วยครับและแล้วพวกเขาก็ได้มาเจอกับต้นของผลไม้นั้นเต็มไปหมดเลยอาโลก็จะไปแดกมันแล้วล่ะแต่จู่ๆมันก็มีงูบ้องหลาโผล่มาไว้พระเอกก็กรี๊ดแตกเลยสิอีดอกงูบ้องหลาและมันก็ทำให้พี่แกตกลงมาเลยไอ้งูหน้าสุดตีนกำลังจะเข้ามาแล้วแต่ไอ้เด็กหน้าเล็บขบก็ไปสู้กับมันจนงูบ้องหลาตัวนั้นหนีไปเลยล่ะครับเดี๋ยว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 มึงเป็นคนหรือหมาวะเนี่ยแต่แล้วอาโลก็ได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่มันอยากได้ไอ้ตัวเล็กคนนั้นมาปกป้องพี่แกด้วยเพราะว่าตอนนี้มันมีสัตว์ที่คอยปกป้องมันเต็มไปหมดมันก็เลยถามอาโลครับว่าไอ้เด็กคนนั้นชื่ออะไรเหรอพระเอกก็ไม่รู้สิชื่ออะไรวะมึงนี่มันก็มีข้อเสนอเลยว่าใครที่เรียกชื่อเด็กคนนั้นถูกก็จะได้มันไปเลยนะไอ้ไดโนเสาร์ตัวนั้นก็ได้ตั้งชื่อมั่วตัวแข่งขับอาโลเต็มไปหมดแต่เรียกยังไงผีแกก็ไม่หันมาและแล้วอาโลก็ได้เรียกเด็กคนนั้นว่าสปอตทำให้เด็กน้อยคนนั้นหันมาหาพระเอกเลยไว้สรุปคือไอ้เด็กหน้าส้นตีนตัวนี้มีชื่อว่าสปอตนะครับและพระเอกก็ได้ตัวสปอตไปทั้งคู่ก็ได้มุ่งหน้าหาภูเขากรงเล็บต่อไปแต่ไอ้สปอตมันก็ได้เจอกับหนูตัวหนึ่งและมันก็วิ่งเข้ารูไปเลยทั้งสองก็ได้เป่ารูของหนูตัวนั้นเล่นล่ะครับและอาโลก็ได้ลองเป่าดูไอ้พวกหนูตัวนั้นก็ออกมาเต็มเลยเว้ยและมันก็ได้มากัดเท้าพี่แกจนอาโลนั้นตกน้ำไปสปอตก็ลงมาว่ายน้ำเล่นกับพี่แกด้วยจนทำให้พระเอกของเราว่ายน้ำเป็นเลยล่ะครับสุดยอดกล้วยทอดสองทุ่งและตอนนี้อาโลก็เริ่มหิวแล้วล่ะพี่แกกับไอ้สปอตก็ได้กินผลไม้ชนิดหนึ่งเข้าไปจนทำให้ทั้งคู่นี่เมาเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องในคืนนั้นทั้งคู่ก็มาวิ่งเล่นในทุ่งของหิ่งห้อยเหมือนที่อาโลเคยวิ่งเล่นกับพ่อของเขาไอ้สปอตมันก็สนุกมากเลยครับและทั้งคู่ก็ได้มาคุยกันอาโลก็ได้เล่าครับว่าเขานั้นต้องการที่จะกลับไปหาครอบครัวของเขาและเขาก็ได้วางกิ่งไม้แทนครอบครัวของเขาให้สปอตดูไอ้สปอตก็บอกด้วยครับว่าเขานั้นก็มีครอบครัวอยู่ด้วยแหละแต่พ่อและแม่ของเขานั้นก็เสียไปแล้วอาโลก็ได้บอกด้วยครับว่าพ่อของเขานั้นก็ได้ตายไปด้วยแล้วล่ะทั้งสองคนนี้ก็เศร้าเลยสิน้ำตาไหลบังเต็มถ้วยและแล้วไอ้สปอตก็ได้ร้องอาฮู ขึ้นมาอาโลก็ตะโกนอาฮูก้องไปทั่วป่าด้วย มึงหอนอย่างก็มาเลยเนี่ย ในเช้าวันรุ่งขึ้น สปอตก็ได้แอบอาโลมาขี้ไว้ และในวันนั้นเอง ทั้งสองก็ได้เจอกับพายุหนักอีกแล้วล่ะทำให้อาโลได้นึกถึงตอนที่พ่อของเขาโดนน้ำป่าซัดหายไป พี่แกก็วิ่งหนีจากแม่น้ำนั้น และไปแอบอยู่ใต้ต้นไม้เลยล่ะครับ และพอพายุจางหายไป อาโลก็พบว่าเขานั้นได้ห่างจากแม่น้ำเยอะแล้วล่ะ และพี่แกก็ได้เจอกับฝูงไดโนเสาร์หน้าส้นตีนฝูงหนึ่งที่มันนำทีมมาด้วยไอ้หน้าส้นตีนทันเดอร์แครบอาโลก็เลยถามมันครับว่าภูเขากรงเล็บนั้นไปทางไหนหรือดัก และมันก็ได้บอกครับว่ามันคนละทางกับทางนี้เลยนะ และพวกมันก็ได้เจอกับหมาจิ้งจอกตลกตัวหนึ่งและไอ้ทันเดอร์แครบก็ได้แดกมันก็ไปเลยไว้ทำให้อาโลรู้แล้วละว่ามันไม่ใช่คนดีแน่ๆ พวกมันก็รู้ด้วยครับว่าอาโลนั้นพาเพื่อนมาด้วย และไอ้ทันเดอร์แครบก็ได้เห็นสปอนแล้วล่ะ มันก็ได้พุ่งไปจับพี่แกทันที ทั้งสองคนก็วิ่งหนีมาสุดชีวิตเลย หนีไปหนีมา พวกเขาก็ได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งก็เลยคิดที่จะเข้าไปให้เขาช่วยหน่อย แต่มันเป็นทีเร็กซ์สองตัวไว้เฮ้ยตกใจเลยสิ และแล้วทีเร็กซ์สองตัวนั้นก็ได้ช่วยไล่ไอ้ทันเดอร์แครบไปได้ แถมมันก็ได้ช่วยอาโลอีกด้วย พวกมึงใจดีนี่เอง อีเจ๊สีแดงตัวนี้แกมีชื่อว่าแรมซี่ ส่วนพี่สีส้มนี้ก็มีชื่อว่าเนชนะครับ ทั้งสองก็ได้ทะเลาะกันเลย แต่พี่ใหญ่ตัวหนึ่งก็ได้มาห้ามเอาไว้ พี่หน้าโหดคนนี้ แกมีชื่อว่าบูส พี่ใหญ่ของพวกทีเร็กซ์ล่ะครับ มันก็ได้ขู่อาโลเลย ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้านะรู้ไหม แต่อาโลก็ต้องการเพียงแค่หาแม่น้ำเพื่อที่จะกลับบ้านเท่านั้นเอง แรมซี่ก็ได้บอกเลยครับ ว่าพวกเธอกำลังจะลงไปที่แม่น้ำทางใต้ ไปกับพวกเราไหมล่ะ แต่บุสก็ได้บอกว่ามันมีงานที่จะต้องไปไล่ฝูงลองฮอนเขายาวอยู่ เพราะว่าพวกมันได้หายตัวไป อาโลก็ได้บอกเลยครับ ว่าไอ้สปอตช่วยเขาได้นะ เพราะว่ามันดมกลิ่นเก่งมากเลย ว่าแล้วไอ้สปอตของเราก็ได้นำทางไปเลยเว้ยเฮ้ยพวกเขาได้เดินผ่านภูเขาแล้วภูเขาอีกจนมาเจอกับรอยเท้าของพวกลองฮอนแล้วล่ะ แถมบุสก็ได้เจอกับคนของพวกไอ้โจรด้วย พวกพี่แกก็รีบวิ่งไปหาฝูงของลองฮอนทันทีพระเอกของเราก็ตามมาด้วยแหละ และแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับมันแล้วล่ะครับ บุสก็เลยให้อาโลไปเป็นเป้าของพวกเขาไว้หน่อย คือพี่แกจะให้อาโลเข้าไปกลางฝูงของพวกเขายาว และตะโกนให้สุดเสียงเพื่อเรียกพวกโจรนั้นมาหาล่ะครับ ว่าแล้วพระเอกและสปอตก็คลานตามไปที่กลางฝูงนั้นเลย อาโลก็ได้ตะโกนสุดเสียงเลยครับ แต่มันไม่มีเสียงเลย สปอตก็เลยกัดขาพี่แกก็ให้จนอาโลนั้นร้องลั่นออกมาเลยเว้ยทำให้พวกโจรหน้าส้นตีนนั้นโผล่มา มันก็จะมาแดกอาโลกับสปอตแล้วล่ะ แต่พวกทีเร็กก็ได้บุกมาช่วยพระเอกเอาไว้ทำให้พวกเขายาวนี่วิ่งหนีกันวุ่นเลย พวกแรมซี่ก็ได้ต้อนพวกเขายาวเอาไว้ แต่ไอ้โจรหน้าส้นตีนก็ไม่ยอมหยุด แถมพวกมันก็จะฆ่าพี่บุสแล้วล่ะ พระเอกของเราก็เลยรวบรวมความกล้าที่มี และก็พุ่งไปอัดมาเลย และมันก็จะมาแดกอาโลอีกแล้ว แต่บุสก็ได้อัดพวกมันจนลอยหายไปเลย และพวกเขาก็ไล่พวกมันได้สำเร็จ ทุกคนก็ได้ตะโกนลั่นเลย มี ยวแถมอาโลก็ได้เนียนตะโกนตามไปด้วยแหละครับอะไรครับเนี่ยผิดฝูงแล้วมึงอะในคืนนั้นทั้ง5คนก็ได้มานั่งปิกนิกกันและก็ได้คุยเรื่องราวต่างๆแหละครับไอ้สปอตนั้นยังสนไม่เลิกและพี่บุสก็ได้ชมอาโลเลยว่าพระเอกนั้นกล้าหาญมากเลยนะลูกและอาโลมันก็มีบาดแผลด้วยแหละแต่แรมซี่ก็ได้บอกว่านั่นแหละของดีคนที่มีบาดแผลนี่แหละแมนสุดแล้วนะรู้ไหมไอ้พวกทีเร็กมันก็ได้โม้ถึงบาดแผลของพวกเขาเตรียมตัวฟังแรปไอ้เนฟก็ได้เล่าครับว่าพี่แกนั้นจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่มากและก็โดนหางของพวกมันแทงเข้าให้แต่พี่แกก็ชนะมาได้จนมีรอยบาดแผลอันนี้มาและแรมซี่ก็ได้บอกว่าหางของเธอนั้นติดอยู่ในซอกหินและพวกลองฮอนก็จะวิ่งมาชนเธอเธอก็คิดว่าเธอจะตายแน่ๆแล้วเจ๊แกก็เลยกัดหางของตัวเองให้ขาดและหนีออกมาได้ส่วนพี่บุตรมันก็ได้เล่าครับว่าพี่แกนั้นเจอกับจระเข้3ตัวแถมตัวหนึ่งได้กัดหน้าของพี่แกก็ให้แต่เขาก็จัดการพวกมันได้และตัวที่กัดหน้านั้นก็สำลักเลือดของเขาตายไปโอ้โหขี้โมนี่คนๆและในตอนนั้นเองหิมะก็ได้ตกลงมาแล้วล่ะครับทำให้อาโลนั้นอยากที่จะกลับบ้านมากเลยเพราะว่าพี่แกต้องการที่จะกลับไปช่วยแม่ของเขาในวันรุ่งขึ้นพวกบุสและอาโลก็ได้ช่วยกันไล่ฝูงลองฮอนกันและแล้วอาโลก็ได้เห็นยอดเขาของภูผากรงเล็บแล้วล่ะทั้งอาโลและพวกทีเร็กก็ได้บอกลากันและกันและพี่อาโลของเรากับไอ้สปอตก็รีบวิ่งกลับไปที่บ้านด้วยความร่าเริงเลยเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วล่ะอีดอกทั้งสองคนก็วิ่งกันอย่างหนุกหนานและได้เจอกับวิวที่สวยงามมากด้วยแหละทั้งสองก็ได้ตะโกนอาฮูอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มันมีเสียงตอบกลับมาเว้ยทั้งคู่ก็งงเลยสิเสียงใครวะเนี่ยและแล้วก็มีใครบางคนโผล่มามันเป็นพวกมนุษย์เหมือนกับไอ้สปอตเลยสปอตก็คิดที่จะเดินไปหาเขาแล้วล่ะแต่อาโลก็บอกมันว่าเราต้องรีบกลับบ้านนะรู้ไหมทั้งสองก็เดินเรื่อยๆมาเรียงๆบนเขาแต่ฝนนั้นก็ได้ตกลงมาแล้วล่ะและจู่ๆก็มีบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้ามันก็คือไอ้พวกทันเดอร์แครบไงล่ะมันได้มาโจมตีอาโลกับสปอตเลยและแล้วไอ้สปอตก็โดนพวกมันจับตัวไปแถมพระเอกของเราก็ตกหน้าผาและโดนเถาวัลย์มัดไปด้วยล่ะครับและพี่อาโลของเราก็ได้สลบไปแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาพี่แกก็ได้เจอกับพ่อของเขาไว้อาโลก็ได้ถามพ่อหลายๆอย่างเลยแต่พ่อของอาโลก็ไม่ตอบเลยครับทำให้พระเอกรู้แล้วว่านี่มันไม่ใช่พ่อของเขาหรอกแต่นี่มันคือความฝันเว้ยอาโลก็ได้พูดครับว่าเขานั้นต้องการไปช่วยสปอตเพราะว่าอาโลนั้นรักเขาไปแล้วพออาโลก็ได้ให้กำลังใจกับพี่แกและเขาก็ได้จางหายไปอาโลได้ตื่นขึ้นมาและหนีออกมาจากที่นั่นได้พี่แกก็รีบวิ่งไปหาสปอตทันทีวิ่งไปวิ่งมาอาโลก็ได้เจอกับสปอตแล้วล่ะแต่ตอนนี้ไอ้พวกนกหน้าส้นตีนกำลังจะแดกพี่แกแล้วอาโลก็ได้พุ่งไปอัดพวกมันเลยแถมอาโลก็ไม่กลัวพวกมันแล้วด้วยอาโลก็ได้เห็นครับว่าน้ำในแม่น้ำนั้นเพิ่มขึ้นอย่างเร็วพระเอกก็ได้จัดการพวกมันและตะโกนใส่ไอ้ทันเดอร์แครบเสียงดังมากจนทำให้มันตกใจเลยไอ้สปอตก็ได้กัดปีกมันจนขาดและอาโลก็ได้เอากิ่งไม้ปามันจนตกเลยล่ะครับแต่ตอนนี้น้ำป่าก็กำลังจะพุ่งมาแล้วแถมสปอตก็ยังติดอยู่กลางแม่น้ำด้วยมันก็จะใกล้ถึงมาแล้วล่ะอาโลก็เดินกระโดดไปขวางสปอตเอาไว้และก็ตู มโดนน้ำเข้าเต็มๆพี่แกก็พยายามว่ายน้ำไปช่วยสปอตเอาไว้และทั้งคู่ก็ได้ตกน้ำตกไปเลยแต่พระเอกของเราก็สามารถช่วยสปอตมาได้ละครับเพื่อนกูรอดแล้วเว้ยเฮ้ยทั้งคู่ก็ได้เดินกลับมาที่บ้านของอาโลกันและก็ได้เจอกับไร่ของอาโลแล้วล่ะแต่มันก็มีเสียงร้องมาจากพวกมนุษย์ครับแถมพวกเขาก็ไม่ได้มีคนเดียวด้วยมีกันเป็นครอบครัวเลยสปอตก็ได้เจอกับพวกเขาและได้เจอความอบอุ่นจากครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแต่สปอตก็จะกลับมาหาอาโลอีกพระเอกก็เลยให้สปอตกลับไปหาครอบครัวของเขาและพี่แกก็วาดวงล้อมให้กับครอบครัวของสปอตอีกด้วยทั้งคู่ก็เสียใจครับและก็ได้วิ่งกอดกันเลยนี่เราต้องจากกันแล้วหรือเนี่ยสปอตก็ได้จับมือครอบครัวของเขาและก็ได้เดินจากอาโลไปอาโลก็ได้มองเขาด้วยความเสียใจครับว่าเพื่อนที่เขารักที่สุดนั้นได้จากไปแล้วสปอตก็ได้ร้องอาฮูบอกลากันและพระเอกของเราก็ได้ยิ้มด้วยความเสียใจและแล้วอาโลก็ได้กลับมาที่ไร่ของครอบครัวเขาและเมื่อแม่ของพระเอกได้เห็นพี่แกทั้งคู่ก็วิ่งสวมกอดกันด้วยความคิดถึงเลยทุกคนก็ได้เดินมาที่ที่เก็บเสบียงและแล้วอาโลก็มีรอยเท้าเหมือนคนอื่นๆแล้วล่ะครับและเรื่องราวของ The Good Dinosaur ผจญภัยไดโนเสาร์เพื่อนรักที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่อง The Good Dinosaur นะครับคือตอนหลังก็มีดึงดราม่านิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าใครได้ดูนะครับมันก็จะซึ้งมากเลยนะครับตอนหลังมีน้ำตาไหลกันบ้างเลยแหละแล้วก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับคือตอนสุดท้ายผมไม่รู้นะว่ามันคือครอบครัวของไอ้สปอตจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นครอบครัวของมนุษย์แค่นั้นเองนะครับถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะถ้าผิดพลาดขออภัยจริงๆและอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วไปละจุ๊บจุ๊บ